สวัสดีครับ ผมเจมส์ลาลีกาครับ พบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดตนะครับ ทาง Channel Score Addict แห่งนี้เราจะพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ วันนี้มีเรื่องของเอลกลาซิโกมาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่เรื่องในสนาม แต่เป็นเรื่องนอกสนามนะครับ รู้หรือไม่ครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาศึกเอลกลาซิโกที่โอลิมปิกเดมอนจูวิกหรือว่าเอสตาดิโอยุยกอมปันส์เนี่ยนะครับสร้างรายได้ให้กับบาร์เซโลนาไปเท่าไหร่ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ ระยะเวลา 90 นาทีเศษๆบาร์ซ่าคว้ารายได้ไปทั้งสิ้น 7.6 ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยเรทตอนนี้คูณ 37 เข้าไปครับ อยู่ที่ 281 ล้านบาทครับ 90 นาทีครับ บาร์ซ่าสร้างรายได้ไปถึง 281 ล้านบาทนะครับ ก็มาจากเรื่องของบัตรผ่านประตูสินค้าที่ระลึกนะครับ แล้วก็เสื้อที่เป็น Special Edition เป็นโลโก้ของวง Rolling Stone นะครับ แล้วก็ส่วนแบ่งการถ่ายทอดลิขสิทธิ์ต่างๆ ที่ขายเฉพาะแมตช์นี้ Pay Per View ในแมตช์นี้เท่านั้นก็กวาดรายได้ไปเยอะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้จากเอลกลาซิโกที่มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนาครับ top สุดนะครับบาร์เซโลนาเคยทำเอาไว้นะครับในเอลกลาซิโกที่คัมป์นูในรายได้สูงสุดที่ 8.6 ล้านยูโร หรือประมาณ 318 ล้านนะครับ มาที่เดมอนจวิกในปีนี้ความจุน้อยกว่า 40%ทำรายได้ขนาดนี้นี่ โอ้โหต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆนะครับจูลี่กิลครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้าน marketing ของทางบาร์เซโลนาบอกว่านี่คือตัวเลขรายได้ที่น่าทึ่งมากๆ และน่าเสียดายครับ ถ้าหากว่าเกมนี้บาร์ซ่าเป็นผู้ชนะนะ รับรองว่ารายได้น่าจะทะลุไปที่ 8 ล้านยูโรได้ไม่ยาก เพราะเสื้อที่นักเตะบาร์เซโลนาใส่ที่มีโลโก้ของทีม Rolling Stone น่าจะขายดียิ่งกว่าเดิมเพราะว่าแฟนๆอยากจะซื้อเก็บเป็นที่ระลึก แต่เมื่อแพ้แฟนก็เลยไม่ค่อยซื้อเก็บเป็นที่ระลึกสักเท่าไหร่นะครับ นี่คือรายได้ที่น่าทึ่งสุดๆนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเอลกลาซิโกจึงเป็นเกมที่มีความหมายอย่างมากครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับ นอกสนามก็ยังเป็นเรื่องของรายได้ เรียกได้ว่าบาร์ซ่าอยากให้มีเอลกลาซิโกปีละ 2-3 รอบเลยก็ว่าได้ครับ